รำวงห้ารอบนี้
อยากรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสีย
วนมาวนมาลูกวนมา
ของคุณงามยิ่ง ดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนาน องค์ตึงตันงามเนื้อใคร เห็นคุณยิ้มมา งามบาดใจและเย้ายวนให้ลุ่มหลง ยามรักจุ่มรัก แก้มชวนให้ใจพะวง ยามนอนก็หลับไม่ลง ยามนอนก็หลับไม่ลง นวลอนงมาแยกเที่ยวหลอกล้อ ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอนแนบดูเนื้อกายขวัญอ่อน
แต่สวยตามจริงไหนสวยตามจริง
ชัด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 เอา
เอาเฮ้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 
ชัดชัดชัด
สาวของผู้ช่วยวิภาลักษณ์ ลำวงท่าน
ฉันรักคนยิ้มแป้น
นั่นแน่
อยากเป็นแฟนคุณเสียที ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่งดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนาน
อันเทวา
องค์ตึงตันงามเนื้อกายเมื่อเห็นคุณยิ้มมา จะงามบาดใจและเย้ายวนให้ลุ่มหลง
เฮ้ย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 
ใจพะวง ยามนอนก็หลับเมื่อไม่ลง
เอาละวะอย่านอนอย่าหลับหลับตาไม่ลง
นวลอนงมายิ้มแป้นหลอกล้อ ฉันรักคนยิ้มแป้น
เฮ้ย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 
ฝากใจแทนเอาไว้นอนแนบดูเนื้อกายขวัญอ่อนจะได้หลับนอนนาร้องเป็นสุขเออ
ปันไปกระจังหวะรำวงนะฮะ
ครับนะฮะอีกสองรอบนะเหมามาจากคุณนะฮะคุณฉลวยนะอบตฉลวยนะ
อบตฉลวย
ไม่ต้องลงนะฮะไม่ต้องลง
อาจารย์ทีมงานของอบตฉลวยนะครับ น้ำมันขาดแพงคุยกับแฟนต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรก็เริ่มค่อยใกล้เข้าไปอีกนิดเอาชิดเข้าไปอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยมือหน่อยก็ทนเอาน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดมิดนิดถูกน้อยอยากมือมันคอยสะกิดถูกน้อยถูกนิดเอ้าอยากจะคิดอะไรเลยพวกเราชาวนา ห่างไกลบอกหนักหนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสียงตามเชยแต่โอ้ น้ำมันก็ดันมา น้ำมันขาดแพ้คุยกับแหวนต้องดับไฟถึงตอนดับไฟฝันใจไม่ต้องระแวงผิดกลางกายรวมเกินเชิญให้น้องพี่น้องแขกความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคุยกัน เอา ฉันว่าเนี่ย ลองของอบตฉลวย สวยงามมาก มันขาดแข็งคุยกับแฟนต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรก็เริ่มค่อยใกล้เข้าไปอีกนิดเอาชิดเข้าไปอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยมืดหน่อยก็ทนเอาน้ำมันขาดคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดมิดถูกนิดถูกหน่อยยากมือมันคอยสะกิดถูกน้อยถูกนิดเอ้าอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราชาวนาชาวทางไกลบอกหนักหนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามันจุดตะเกียงไม่ต้องเสียงตามเชยแต่โอ้เอ้ย น้ำมันก็ดันมาน้ำมันขาดคุยจบแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟฝันใจไม่ต้องละแวะกับกายรุนเธอให้น้องพี่น้องแค่ความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคุยเอา หมดไปหนึ่งรอบแล้ว
กลองยาวอาจารย์
จัดกองยาวทำเพลง นึกว่า
เราจะเข้าจากกันเชิญมาประชันแข่งขันไปเถิดจะสนุกพื้นเพียงพากันรำฟังหัวเราะดังพาราเริงเสียงกลองดังลั่นเปิดเบอร์เสียงตีกระมังดังเปิดเบอร์จน ขวัญเจอตกใจ ใครได้ของขวัญจะเล่นออกมาเล่นกองยาว ฉันยาคนรำไปขวามาด้านไทยสุขหน้าดูผู้ดงเด่นมาจากหน้าแรกผู้ใหญ่คนรำผู้กำลังผ่านมาไว้เสียงกลองปะโยนเสียงใจลงน้ำที่ใจตีกลองยิ่งดูยิ่งมันจะสั่นจริงๆนั่นคือเสียงกลองยาว คนตีเสียงดังที่วัดแน่นอนคนเธอบอกว่าดีก็จะดีความรักมาฟังดวงใจเอาจะลงร้องดังทางเสียงตีเสียงเพลงกลองบอกเพลงเรื่องว่าตัวลายตัวลอยรวมแล้วมันเปิดเราเล่นมานานปีที่ไหนไม่งานเรียกน้ำแดงเรายาว
นี่แหละครับเสน่ห์ กองยาวบ้านเรานะสนุกสนานกัน
มีงานที่ได้จะไปรำแรงราคาไม่แพงแสดงให้เก่งให้ทุ่มถึงใจเล่นให้จริงมาในของดีที่ก้าวหนึ่งเรื่องเราเรื่องยาวไม่จำเป็นเล่นไม่มีของจำเป็นไม่ทุกข์ยากเย็นหรือไรชื่นใจไม่เบาชาวบ้านทั่วไปก็สนใจกลองยาว วันไหนเสร็จหน้าก็มาได้รำงานได้บทคำก็มาทุ่มเทเนื้อมวลลูกชายไม่ลำบากถ้าจะทำเรียกเราเข้าไปเองถึงใจจะไม่ทางไม่หวังเองเรียกเราได้เสมอคนใส่เองแต่เรื่องนักเลงไม่เอา ชอบเรามาฉันอย่างจริงๆเอาเป็นสิ่งเรายาว ชอบเล่นชอบเรามาฉันอย่างจริงๆเอาเป็นสิ่งเรายาว
ผ่านไปผ่านไปแหมข้างล่างนะจะปรบมือให้ข้างบนก็อู้ย
ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณนะครับนำมากันมา
นาน นะฮะ แหม นางรำบางประแดงแรงจริงๆโอ้โห
อะไรนะ
สวยงามสวยงาม
รอบเหมาต่อไปครับนะเหมามาอีกสองรอบอีกแล้วครับนะฮะ
นะฮะ ครับเราเหมาต่อไปของใครหรือของใครหรือ
ของคุณหนุ่มนะคุณหนุ่มเหมามาสองรอบ
ฮะคุณหนุ่มเหมาสองรอบด้วยกัน
ครับ อาจจะร่วมสมัยสักนิดฮะขอเพลงผมรักเมืองไทย
ไม่เอาซะตะวันเชียว
ก็ดีแล้วไง ก็
เอาซะตะหัวข้างเลย
ดีแล้วรักเมืองไทย
เอารักเมืองไทยดีทุกคนเลยที่รักเมืองไทยนะฮะ
อ้าวมาเลยเชิญทีมงานของคุณหนุ่ม
มา
ด้านบนเวทีครับท่านอ้าว ไหนคุณหนุ่มอยู่ไหนเอ่ย อ้าว เฮ้
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ผ่านไปหนึ่งผ่านไปหนึ่งครับ
สองรอบจ้าสองรอบ
เดี๋ยวไม่ตื่น ขออภัยพี่อะไรนะพี่อะไรนะใช่
คุณหนุ่ม
โอ้
จะเพลงที่สองอะไรครับ
พี่หนุ่ม เดี๋ยวไปรอบสองจัดให้นะครับพี่หนุ่มครับเพราะว่า
นักร้องเข้าห้องน้ำอยู่นะฮะ
บอกได้ยังดีมาก
ชักท่าการตีก่อน
เราขอขอบคุณผมด้วยนะครับจากเพลงนี้ก่อน
เมื่อถึงเดือนเมษา ละบ้านนั้นนั่งว่า คอยคนรักคอยคนรักจากกัน ตกละล้อก็พันละหนึ่งทีเธอไม่มาถึงอะไรจดหมายไม่มีให้ใจมาหนึ่งทีของทุ่งนา สาวโตคอยแต่สาว ที่จะเอาใจกันนาและตามมาบนละมาบนละฟ้า ตกวันนาผู้ดันเราเลยที่เราจะคนเราเตือนเขาคนลงโอเตียใจน้องลืมไปเป็นอาหารบ้านเรา เจ็ดตัวเจ้าไม่มาเข้าพรรษาลำพาใจเราสาริการ้องคนมามาเบาๆ
สาริการ้องครวญมาเบา
ต้นตะเดาที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยเมษา ละบ้านนายิ่งบอก มองดูน้ำมองดูน้ำ เร็วมองน้ำแม่ฟังก็ไหล
ๆรู้ทำอะไรป่า
ลมมาใจ ฟังอยู่เดียวมองตาดนเดียวเดียวหาแต่นา เดือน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 เจ้าก็ไม่มาจะเข้ามาพันษา พาใจ สาริการร้องคนมาแล้วมาเบาๆ
สาริการ้องครวญมาเบาๆ
ต้นมะนาวที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยเมษา เฮ้ยลูกเราบ้านมายืนมอง มองดูนะมองดูนะ เดี๋ยวมองน้ำแม่ของไหลเที่ยวโลกพันมาใจที่ฟังฟังอยู่เดียวเดียวมองเห็นคนเดียวเดียวหาแล้วก็แสนมา ตอนนี้กลางคืนถิ่นแหม ต่อเนื่องกันแต่เลย
คนประจาก ที่ฉันมาเมืองหลวง นอนความรักความรัก ฉันส่งน้ำตาไหลดังคิดถึงแฟนเก่าแต่เช้าเจ้าจังนอนตาหลัง เมื่อรู้ว่าพ่อ เสียได้ความสาวนั่งรถแก้นั่งรถแก้เต็มเท้า เรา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 เขาค่ะฉันลงไปทุกสิ่งเป็นหญิงเที่ยวบาร์จึงที่ตัวดังมาฟ้า ที่อยู่นะ อ่อนที่จะ ตามันเป็นเมื่อยังมัน ต้องมูราจาริกาบอย กับคืนเห็นด้วยความลับ เมื่อถึงเดือน12ยิ่งน้องใจไม่เว้นแก่ความช้ำแก่ความช้ำความเย็นนั่งนึกเป็นเหมือนทำให้ฟ้าโปร่งเอาหัวใจบอกไปใส่ไว้ในกระดองความช้ำใจเลยส่งลงน้ำเจ้าพระยา ที่อยู่นะ อ่อนที่จะสาริกาคืนที ยามาก็เมื่อที่ยังมันเดียว เราโบราณสาริกาโบยบินกับเดินเห็นด้วยความลับ ยิ่งมองใจเสียเว้นแก่ความช้ำแก่ความช้ำความเย็นนึกไปเหมือนจะเป็นฟ้าโปร่งเอาหัวใจบอกไปใส่ไว้ในกระทงความช้ำใจลอยส่งลงน้ำเจ้าพระยา
หมดรอบนะหมดรอบนะถ้าเราเด็กๆนะฮะระวังนะฮะมันเล่นตรงบันไดนะ
ถ้ามาไว แต่ไม่ไป
จะล่วงไปนะครับก็เป็นห่วงกันนะครับ
นะครับ
รอบต่อไปทั้งหมู่8ฮะหมู่8 เหมามา
หมู่แปดนะครับ
2รอบนะฮะท่านสารวัตรสุมาลีนะครับนะ
ถ้าเข้ามา ร่วมทำบุญด้วยกัน
ไวยเนตรนะฮะเรียนเชิญนะเรียนเชิญหมู่8เลยครับนะฮะเหมามา2รอบนะฮะ
เราจะขยับจากช้าไปหาไวไปจบที่ไวนะครับ
ใช่ เอ้าเรียนเชิญครับนะทีมงานของหมู่8นะครับ
เอ้าครับมา บีอินเร็ว
เอ้า เฮ้ย
แมนซิตี้ไหลออน
เรียนเชิญครับหมู่8
เจ้าระบือที่นาเรือคือดาวพนา แหวนวาสนาจนมีฟ้าไม่มาเจอ ทางดังฟ้าแข่งนาละแพ้พายอายเธอแก่ละคนเล่ต้องเจอ รวนว่าเธอละชวนมามาดู สวยงามครับ เฉาก๊วยหมดยังเจ๊ขอเฉาก๊วยต้องเขาด้วย มาโยกโยกมาละดุมดังนมมาน้อยเรื่องพวกสิ่ง ระวังละลมเลยติงได้ได้กินแล้วแม่จะบินตกหู จะอ่อนไหวแท้ ตอนเองนะของแม่หรือหนูอีกสักหน่อยถ้าดาวร้อยคนรู้แม่ผมนั่งตรงนี้ได้ไม่งอ แม่ดอกกุหลาบแก้มใจดังแล้วแม่จะตาแก้วใจ สวยเอ้ยคนบ้านไกล ใจละไว้รอรอ ถ้าเรื่องดังละพี่ก็ไม่ดีละนักรอกคนน้องแต่ถ้าหากเธอจังจับจองเป็นผู้ครองละน้องคงสบาย แม่กรีบว่าตูนะโตพี่ตะปุกนะลังสาวบ้านนา แม่มีวาสนาชายจะมาบ้านนาแล้วก็ไม่ว่า เอาปลูกหอนเอาผู้จำเอาไว้ใส่จดหมายหากที่แม่ทั่วปีเมื่อไรจะรอพี่ทางกันจะไปถูก แม่กรีบหัวตูมก็พี่ต้องลุกมารักดาววันนา แม่ว่านา ชายจะมาบ้านนาไม่ไหว ก็จะมาปลูกและหอบเพื่อเสียงรอละไว้ใส่จดหมายหากแม่ทั่วปีเมื่อไรรอพี่ชายจะไปสู่ขอ เราเหมาของแฟนนะ เราแม่ดอกสุดาแม่แก้มใจตาและแก้วตาแก้วใจ โอ้ยเอ้ยแล้วคนบังไกลจงเก็บใจไว้รอพวกรอ เรื่องอย่างที่ตึง คงไม่ดีละนักรอกน้องแต่ถ้าหากเธอจะจับจองเอามาเป็นผู้ครองละน้องคงสบาย
หนึ่งห้ายกยกครับกับชายเมืองสิงห์
อีกหนึ่งรอบก็ได้นะ
กับรอบเหมาของท่านสารวัตรสุมาลี
กับนักร้องสาวในทีมงานนะท่าน
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป สาวคนแฟนเมืองสุพรรณยังคิดถึงพี่เหมือนกันเฝ้าคอยวันจะได้กลับมา ที่ร้านน้องรวยร่ำรวยแล้วจะคืนมาอยู่บ้านเราดีกว่าที่อื่นที่ว่า บ้านนาสวน
สวยงามมากนะสำหรับพี่น้องชาวบางประแดงแห่งนี้ขอบคุณครับนะฮะ หมู่แปดนะหมู่แปด เฮ้ยรักกันด้วยเด้อ ชา
หลายคนคงต้องใจ บ้านรถก็ใหญ่แต่จางลวดลายผู้ชายไว้ทอง ขอจนใจพาจนมาอยู่หวังแค่รักบายบายมองความจะสู้จนช้ำโบราณ สาวคนแต่เมืองสุพรรณยังคิดถึงพี่เหมือนกันเฝ้าคอยวันจะได้กลับมา
เป็นไงเป็นไง
ที่ร้านน้องรวยร่ำรวยแล้วจะคืนมาอยู่บ้านเราดีกว่าที่อื่นที่ว่า บ้านนาสวน
อีกหนึ่งรอบก็ได้นะ ไม่รู้จะเล่ไปหา จะไป ยวนที่ได้ย้อนย้อนมาให้น้องนอนเช้าไปเย็นไป เหลือพี่ไอยุงมายุงมา คอยพัดไหวไม่ให้ยุงบินมา จริงๆนะเนี่ย สายตาต้องมองกันสุดเสียวซ่านกุลา ย้ำเธอก็ไม่ย้ำยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มแล้วมองหน้ายามเมื่อเธอยิ้มมา สนุกหัวต่อ พ่อมาลีคนดีของพี่ก็มาสวยนะที่มาแอบยอเดินไปไหนผู้ชายที่รอเลือกอายไม่ยอจะให้คุณพ่อมาขอทำเมียสวยงามมาก ไปแล้วไปอีก ชิดแล้วไปอีก ลำไกลเราน้อยอีกหน่อยคงหายเมื่อยเพียงอยากบอกรักยังไม่กล้าขวัญตาไม่ยอมเขาเพียงที่ไปหัวใจละทีอยากฆ่าเมียนี่ยังลำ ไหนเนี่ย แสงเดือนมันจะส่องกลางงามไปนาแม่นิ่มอนงรำยักเอวแล้วมายักไหลลำไปไกลแล้วหัวใจงงฉันแเธอพ่อพอไปส่งที่บ้านเอามา แจ่มที่หน้าการดางามตาที่แม่ขวัญใจวันนี้ฉันมีความสุขสนุกลื่นเริงไทยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวหาลูกสะใภ้ควักแม่สักคนหาลูกสะใภ้ควักพ่อสักคน หมดรอบกันท่านหมดรอบ
ลายประตูรังโทนของใครหรือหมดรอบไปแล้วนะฮะ